อ่ะ ไปต่อครับ ออกจากอู่แล้ว เติมลมเสร็จแล้วครับ พี่ไบร์ทมาแล้ว เอา เออ ไป ยกข้ามไป ไป เดอะแก๊งรอแล้ว เร็วๆ เอา เมื่อไหร่จะขึ้นคร่อมล่ะ จะจูงไปถึงไหน <laughs> เอา เออ ไป เออ
ให้ได้ ต้องให้ได้
เมื่อกี้เจ้าของอู่นะครับ พี่ตันไปเติมลมให้มาแล้ว ไอตัวเล็กหน้าบูดแล้วนี่ มัวแต่รอ เออ ไป เฮ้ย ชนน้อง ไปทางนี้ ไปทางนี้ กลับรถ กลับรถ กลับรถกันเร็ว กลับไปทางนู้น
เบสมา ก็ได้ ก็ได้ ก็ได้
เบส เบสนำเหรอ เทเลซาขี่กลับมานี่ละนะครับ โอ้โห เดี๋ยวเขาปั่นเร็วพ่อไม่ทันแล้ว
นี่แหละ คันนี้แหละ คันนี้แหละ
นี่คันนี้แรง คันนี้แรงนี่
โชว์ดิ
คันนี้ ตัวแทนของสวนหอมนะครับ ตัวแทนของสวนหอม
อุ้ย เจ็บสุด
เออ พอเติมลมแล้ว ปั่นได้แล้วเว้ย ปั่นได้แล้ว เออ เอา ปั่นได้แล้ว ไปเรื่อยๆ ทรงตัวดิ พอมันจะล้มไปก็เอาขาลงลูก คันเล็กๆขนาดนี้แหละพอดี ให้น้องไบร์ทปั่นถึงก่อน
ไฟตัวเองนั่นแหละ รู้แล้ว
ไป กลับไปทางนี้ กลับไปทางนี้ หมามันจะกัดไหม
ไม่กัดค่ะ
เออ ไป
มันโดนตีหลายครั้งแล้ว
เออ
ตอนนี้ก็ตอนทำดีอะ
เออ ชนพี่หอมแล้วนะ มัวแต่มอง เอาพี่ไบร์ทตามเข้าไปเร็วๆ ตามเข้าไปเร็วๆ ไบร์ท เออ น้องพีมยังปั่นเลยหนูน่ะ แกดูดิ เออ เออ นั่นแหละลูก นั่นแหละ ปั่นไปเลย ไบร์ทก็บังคับแฮนด์ตรงๆว่ะลูก บังคับแฮนด์ตรงๆ อย่าโยกไปโยกมา เออ ไป ปั่นไป ปั่นไปเมื่อกี้
เจ็บคอ
เอา เออ เอา เออ เอา ทำเอง ทำเอง เมื่อกี้ยังทำเองได้เลย โอ้ย แก๊งใหญ่แล้วนี่ มันมีกี่คนแล้วเนี่ย
80
อ่ะ เออ เอา ปั่นไป เออ เออ ไบร์ทแกหยุดทำปั่นทำไมล่ะ
ต้องใส่แบบน้อง
พ่อ
พ่อบ้าปล่อยอ่ะ
ก่อนฮัดปั่นน่ะ ต้องใส่แบบน้องก่อนค่อยเป็นค่อย
ไม่ขามันถึงอยู่ถ้า
ถึงอยู่มันก็ขึ้น
พอปั่นปั๊บมันก็เอ็นอย่างเงี้ยแล้วล้อมันก็ฟรีมันก็ล่มนี่คือเก่า อายน้องไหมนั่นเห็นไหมพิมพ์ยังปั่นเป็นเลยนั่น
ปั่นโรงเรียนต้องปั่นมันปั่นได้เลย
เออ ล้มช่างมัน
ต่อหลูกไปค่อยเป็นค่อยค่อยไปก่อน
ปั่นเร็วๆถ้าปั่นช้ามันจะล้มไว้ หรือขี่มอไซค์เลย
ขี่ซาเล้งเป็นเลี้ยว
โอ้ยขี่โม
พ่อมาพ่อมา พ่อมา
ไบค์เบคก็ปั่นเถอะลูกเบคก็ปั่น โอ้ยไอหมาเอ้ย ฝุ่นด้วยเนาะ เขาชะลอให้อยู่ เอา ไม่เป็นวันนี้พรุ่งนี้ก็เป็นแหละบายเอา
ไม่เป็นวันพรุ่งนี้ก็วันไปเรื่อย
ไป
นั่นครับ ตารถมา เบสหลบ โอ้ เอาไหม ไปปั่นตรงนี้ก็ได้นี่ถ้าล้มมันจะได้ไม่เจ็บ นี่ ปั่นลงดินนี่ถ้าล้มจะได้ไม่เจ็บมาก ปั่นไปเลย นู่นน่ะปั่นลงมอไปนู่นไปขึ้นบ้านพี่โอมนู่น
รถมาลูกรถเยอะถูกปะ
ไปปั่นลงร้านนู่นดีกว่าไปนู่น ขับลงไปนี่เลย พี่ตัน
รถเยอะลูก
ไปไม่ได้
หนูก็ไปได้เอาปั่นไปสิลูกเบส
พี่พอมันจะกัดกันแล้วพี่พรพี่พรมันจะกัดกันแล้ว
เบสปั่นไปค่ะ อ๋อมันฟรีเหรอคะพ่อเข็น
แน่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 
ไป
ไปแล้วกูไม่ สนแล้วกู
โอ๊ย
ไปอย่ามากัดกันแถวนี้เดี๋ยวน้องเบสล่ำเอาเด้ เอา
เฮ้ย
ไปหนูเดินไปเดี๋ยวพ่อจูงไปให้ หนูเดินไปก่อนไปลูกไปเดี๋ยวพ่อเอาไปให้เดี๋ยวพ่อไปส่งไป เออมันวิ่งเข้าวิ่งออกลูก
โอ้ ยพี่แบบไม่ต้องหกล้อ ห่วย
พีมก็แค่3 ล้อเองของตัวเองนั่นกี่ล้อนี่4 ล้อนุ่น
โอ้ย ของพี่อะมันต้องหกล้อห่วย พูดดีๆนะ เอาคืนแม่ หกล้อ10 ล้อโดนแล้ว
นี่
วันนี้ค่ะ
ไบร์ทตอกแตกตอกแตกเอาก่อนก็ได้ลูกเออตอกแตกตอกแตกก่อนก็ได้ลูกเออนั่นแหละเออ ปั่นปั่นแรงๆ
ปั่นแรงๆ
มันต้องปั่นแรงๆมันถึงจะทรงตัวให้เองโอ้ยจะเจ็บแขนเจ็บไหล่ดีไม่ก็เจ็บไหล่
อย่างน้อยหนูก็ปั่นได้
ค่ะ
ก็ลองดูกันเอง
เออนั่นแหละนั่นแหละ
เออล้มก็ไม่เป็นไรลูก
เฮ้ย
ล้มก็ลุกขึ้นไหม
รถขับตามมันนี้
<laughs> เป็นไรเจ็บเหรอ
จะมัน
หิวน้ำ
จะ
หิวน้ำ ไปเอาวิ่งไปเอาน้ำต่อ
ตัวไหน
ที่บ้าน
10 บาทขวดละ10 บาท
เอาไปเอาน้ำอยู่นี่ก็ได้เดี๋ยวพ่อเอาตังค์ไปจ่าย
พี่ต้นหอม ทำไมพี่ใบฝึกไม่เป็นล่ะ
โอ้ยตัวเองก็มีล้อพยุงเนาะ
เอ้าก็หนูมีล้อโหดอ่ะ
เออ
ล้อโหด ล้อโหด
พี่ไบร์ทเหนื่อยแล้วเดี๋ยวพี่ไบร์ทไปเอาตังค์เอ้ยไปกินน้ำละ มีร้านค้าขายของข้างหน้านี่แหละ
สมตัวไอ้คน ปั่นนะไม่สมตัวเอ็นไปทำไมเข้าป่ามาทางนี้สิ
คุณปรี
จ้า เกือบ
หมดโควิดนี่จะปั่นเป็นไหมนี่พี่ไบร์ทนี่
ไม่ของน้องพีซีพีหรอไปให้น้องหน่อยดิสีฟ้าหน่อย ไม่ปั่น
เอพี
เหลืออยู่คนเดียวยังปั่นไม่ได้เขาปั่นกันเป็นหมดแล้ว อาเบสค่อยๆจูงไปจูงมาก่อนลูก
โอเคค่ะ
โอ้นี่อีกคนนึงนี่มาแล้วนี่ มาแล้วนี่อีกคนนึงนี่
ได้จักรยานโอ้ย
มาจูงมาลูกจูงมา
แม่มันเอาได้อยู่มันชอบจูงวัด วัด แม่เอาจักรยานเองมาเด้อ
อุ้ยทำไมเสียงดังแต่คะ
วัดวัดครับวัด
ว้าย
จักรยานมาเด้อนะสีรางวัลไหม จักรยานมาไหม ทางสารพระภูมิเด้อ
พี่บอส
ไปเดินไปเอามา
ให้พี่หอมกินด้วยให้น้องกินด้วย
ไปเอามา
ทำไมไม่เอาน้ำเปล่าล่ะลูก
อย่าร้อง
ไม่มี
กรีดเหม็น
ทุกว่าแต่ไอพีพีร้อง
ไอพี
เออว่ะลืมแม่
พี่หอมปั่นโชว์หน่อยค่ะ
แม่หลายชื่อแล้วน่ะดูจากสภาพแล้ว
โอ้พี่หอมปั่นคล่องแล้ว
มีไรเยอะ ไรเยอะ ถ่ายคลิปแล้วเนี่ยมีตั้ง
โอ้ย
โอ๊ยชวนคอไปก่อน
<laughs> มันฟรีเหรอล้อมันฟรีเหรอ
ใช่ใช่ใช่ อันนี้น้ำอะไร
สไปซ์ค่ะ
สไปร์เหรอสไปซี่เหรอ
ค่ะ
เก็บน้ำหนูยัง ยังไม่ได้เลย เจ็บ
<laughs> โอเคนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่วันพรุ่งนี้เนาะ วันนี้เอาแค่นี้แหละ เดี๋ยวจะพยุงให้พี่ไบร์ทก่อน แบ่งพี่หอมกินด้วย เดี๋ยวซื้อให้อีก เอากินไก่ไหม
ก็ได้ ก็ได้
โอเค เดี๋ยวพ่อซื้อให้อีก พี่ไบร์ทหัดไปเรื่อยๆ อยากกินไก่ไหมล่ะ กินไก่ทอดไหม มีไก่ทอดไหม หัดไปเรื่อยๆ อ่ะ โอเคครับ เราพบกันใหม่พรุ่งนี้ เบส บ๊ายบายนะ บ๊ายบายท่านผู้ชมก่อน
บ๊ายบายท่านผู้ชม เอาหลอดออกมาเลย